ตอบให้ได้ว่าเพราะข้อสอบมันจะถามนะว่าเมื่อ atrium บีบตัว เมื่อตังบนบีบเลือดมันก็จะพุ่งลงทางลุ่มเนาะดังนั้นไอ้ลิ้นเพอเพกับลิ้นเพอเพทั้งไตร อันนี้คือลิ้นที่มันเป็นสามแผ่นประกบกันเนาะและนี่คือลิ้นที่เป็นสองแผ่นประกบกัน
ไตรใบ
ทั้งไตรทั้งใบก็เปิดทั้งคู่สิ ไม่งั้นเลือดมันจะไหลลงมาข้างล่างได้ไง เออ ง่ายออกง่ายออก เมื่อห้องบนบีบตัวนะครับ เมื่อห้องบนบีบตัวเลือดก็จะกระฉอกลงมาข้างล่างทำให้ลิ้นไตรและลิ้นใบเปิดทั้งคู่ครับ จบ ง่ายไหมง่ายไหมง่ายไหมอ่า แต่ถ้าห้องล่างบีบล่ะอ่าตอนนี้ไฟฟ้าลงมาถึงห้องล่างแล้วนะ พอไฟฟ้าถึงลงมาถึงห้องล่าง ห้องล่างบีบตัว เลือดก็จะพุ่งขึ้นไปทั่วร่างกาย เลือดก็จะพุ่งไปฟอกที่ปอด เพราะฉะนั้นมันจะมีลิ้นตรงกลางสองอันนะจำได้ก่อน ลิ้นตรงกลางสองอัน เดี๋ยวเนื้อหูไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อห้องล่างบีบตัว มันก็จะเลือดก็จะพุ่งไปปอด เลือดก็จะพุ่งไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นจะมีลิ้นตรงนี้เปิดไว้อยู่ เพื่อให้เลือดมันพุ่งไปแน่นอนเพราะตังรูปบีบมันก็จะได้กระชอกไปตังนอก ตังรูปบีบก็จะได้กระชอกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นลิ้นตรงกลางนี่จะเปิดอ่าถ้าห้องบนบีบ อีไตรกับใบจะเปิดเพื่อให้ลิ้นให้ลิ้นให้เลือดมันไหลลงข้างล่าง แต่เมื่อใดก็ตามห้องล่างบีบ ตรวจดูทิศทางของเลือดเนาะพอห้องล่างบีบเลือดมันก็ถึงจะพุ่งไปข้างนอก เลือดก็จะพุ่งไปข้างนอก เกะก่อนดังนั้นอีลิ้นตรงกลางเนี่ยจะเปิดอ๋อได้ก็ได้ก็ได้ก็ข้อสอบมันจะถามจีเอ atrium บีบตัวลิ้นอะไรเปิดอย่างเงี้ยลิ้นอะไรปิดอย่างเงี้ยตัวต้องตัวต้องตอบได้อะคือถ้ามโนเป็นภาพออกมาให้ได้อะมันก็สบายปือละตอบได้ละอ่ะสุเขามาเติมตรงนี้ให้หน่อยฮะหน้าเจ็ดสิบห้าแล้วก็วันนี้ก็จะเอาเทียบทุกคนหน้าเจ็ดสิบห้าการจะบีบหัวใจ มันบอกได้ว่าก้อนทั้งก้อนอยู่ๆบีบตึงตึงบนตึงลุ่มปัจจัยมันจะบีบสองขยักเนาะบีบสองขยักแต่ step แรกเขาเรียกว่ามันเป็นระยะที่มันยังไม่ได้บีบตัว ระยะพักนั่นเอง relaxation นะครับเป็นระยะที่ยังไม่มีอะไรไม่เกิดการบีบใดๆทั้งสิ้น ระยะเนี้ยที่ตะกี้ครูเตะท่าคลายทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมเป็นระยะที่มีการคลายทั้งบนทั้งล่าง ใช้เวลา ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะอ่าอันนี้เขียนไว้หน่อยนะ ศูนย์จุดสี่ second ห้องด้านบนก็ไม่ได้บีบ ห้องด้านล่างก็ไม่ได้บีบใช่ไหมคลายตัวทั้งหมด มาดูคำศัพท์นิดนึงนะครับ หัวตารางนี้บางคนยังไม่รู้จักนะครับคำว่า systole คำนี้นะ systole คำนี้ครูขอขยายเต็มละ systole คำนี้แปลว่าบีบตัวฮะเขียนไว้หัวใจบีบตัว diastole ตรงข้ามครับ หัวใจคลายตัวฮะ คำถามตอนที่เป็นระยะที่หนึ่งเป็นระยะที่ไม่มีใครบีบสักคนใช่ไหมห้องข้างบนก็ไม่ได้บีบที่ครูเต้ท่าตะกี้นะห้องด้านบนก็ไม่บีบห้องด้านล่างก็ไม่บีบใช้เวลา ศูนย์จุดสี่ วินาทีเพราะฉะนั้นทั้งบนและล่างคลายตัวเขียนไว้ตรงนี้นะ เอเทรียมคลาย เวนติเคิลก็คลายครับ เอเทรียมบวกเวนติเคิลคลายตัว นะผมเขียนสั้นๆนะ ก็ไม่สั้นเท่าไหร่หรอก <laughs> ไม่สั้นนะครับ เอเทรียมกับเวนติเคิลคลายตัว เพราะฉะนั้นไม่มีใครบีบใช่ไหมขีด dash นะ ไม่มีใครเกิดอาการ systole เลย systole แปลว่าหัวใจบีบตัวไม่มีอันนี้คือระยะแรกระยะแรกคลายตัวทั้งบนทั้งล่าง แล้วเลือดก็จะอยู่ในนี้เต็มไปหมดระยะแรกกินเวลาทั้งหมด ศูนย์จุดสี่ second นะฮะ ศูนย์จุดสี่ second ระยะแรกเลือดพอมันคลายตัวเนาะเลือดก็จะเข้ามาในหัวใจ นะครับทำให้ลิ้นตรงเนี้ย วาล์วคือลิ้นเนาะลิ้นหัวใจตรงเนี้ย ลิ้นใครเปิดครับลิ้นใครปิดลองดูนะครับ ตอนที่เราคลายตัวทั้งหมดเลือดก็จะเข้ามาอยู่ในห้องหัวใจทั้งหมดเนาะนั่นหมายความว่าลิ้นตรงนี้เปิดลิ้นตรงนี้เปิดนะครับทั้งไตร ทั้งไบ เปิดทั้งคู่ครับ เพื่อให้เลือดมันมันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย โอเคแต่ไออยู่ตรงกลางตรงเนี้ยจะปิดครับ semilunar ตรงกลางนี่เป็นห้อง semilunar เนาะก็จะมี pulmonary กับ aorta aortic semilunar สองตัวนี้จะปิดครับ are closed ตรงกลางจะปิด ซ้ายขวาจะเปิดตรงนี้ซ้ายขวาตรงนี้จะเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นลิ้นตรงนี้ตัวที่เขียนไว้ตรงนี้เนาะเขียนว่าไตรกับไบจะเปิดครับ Semilunar ก็คือตรงกลางเนาะจะปิดนะครับ เพื่อให้เลือดมันไหลเพื่อให้เลือดมันอยู่ในนี้อย่างเดียวเพราะเรายังไม่ได้บีบถ้าบีบปุ๊บมันถึงจะพุ่ง ต่อมา ระยะต่อไประยะที่ด้านบนบีบเพราะไฟฟ้ามันอยู่ด้านบนอยู่ เนาะระยะที่อยู่ด้านบนนะครับ เราเรียกระยะที่สองว่าระยะ atrial phase ครับเป็นระยะที่ห้องตามชื่อเลย phase แปลว่าระยะเนาะ อ่า atrial ก็คือ atrium นั่นแหละเป็นระยะที่ด้านบนบีบตัว ด้านบนบีบตัวจะกินเวลาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง second นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ด้านบนบีบตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็เขียนไว้ว่าตรงนี้คือบีบเนาะคนที่บีบก็คือ atrium บีบครับ atrium บีบตัว คนที่คลาย เพราะไฟฟ้ามันยังมาไม่ถึงข้างล่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวนติเคิลคลายตัว โอเค บีบด้านบน บีบด้านบน แต่ด้านล่างยังไม่ทันได้บีบก็คือคลายตัว พอบีบด้านบนนั่นหมายความว่าเลือดก็กระชอกลงด้านล่าง ลิ้นอะไรเปิดฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลิ้นไตรคัสปิด กับไบคัสปิดเปิดนะครับ แต่เซมิลูน่ายังปิดอยู่
เจ้า
เซมิลูน่ามีสองอันเนาะ อันนี้ก็เซมิลูน่า อันนี้ก็เซมิลูน่านะครับ ที่จะไปปอดตรงนี้ก็เซมิลูน่า
อะหยังก่อ
ที่จะพ่นไปร่างกายตรงนี้ก็เซมิลูน่านะครับ ต่อมา ventricular phase เป็นระยะของ ventricle มั่ง อ่ะ ตอนนี้ไฟฟ้าลงมาถึงด้านล่างเห็นไหม ห้องด้านล่างบีบตัว นี่บีบตัวนะครับ พอห้องด้านล่างบีบตัวเลือดก็กระชอกออกไปด้านนอก นั่นหมายความว่าลิ้น semi เนี่ยจะเปิด แต่ลิ้นไตรกับลิ้นไบจะปิด เพราะไม่งั้นมันจะย้อนกลับ ถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าคนที่บีบตัวนั่นก็คือ ventricule ventricle บีบตัวนั่นเองนะครับ ระยะนี้ ventricle จะบีบ คนที่คลายตัวก็คือด้านบนนะ ด้านบนจะคลายตัว เอเทรียมก็จะคลายตัว ลิ้นล่ะครับ ลิ้นเซมิลูน่าจะเปิด ไตรกับไบจะปิด ระยะนี้กินเวลา ศูนย์จุดสี่ เอ้ย ศูนย์จุดสาม วินาที นะ เรียบร้อย จบหน้านี้ วันนี้เอาแค่นี้แหละ ได้ก่อน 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 สุเขา เตะท่าแหมรอบ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเตะมึงดูแหมรอบ อ่ะ ด้านบน